กำลังไป
เจ็ดมาเจ็ดมา
โอ้ย คุณไม่เติมเลือดเลย
มาเลยมาเลยมาเลยขึ้นมาเลย ไม่ต้องสโมกไอ้เหี้ยมันเสียเวลาเอาไอ้เจ็ด ไปดี
ให้ไปเติมเลือดก่อน
ไปดีเอากูจะ เหี้ย มึงดูเลือดกูดิ
จะรีบรถไปไหนวะ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ไอ้เหี้ย คือถ้ามึงปั๊มเลือดอะกูตายแน่นอนอะ
อย่าวิ่งอยู่อย่าวิ่งอยู่
เติม UC คิดถึง Gas Top Up เติมถูกเติมคุ้มเติมไว ปลอดภัย 100%ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ Line @gastopup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอกันนะ ตอนนี้นะครับทาง Gas Top Up ก็ได้มีโปรโมชั่น UC ยิ่งเติมมากยิ่งคุ้มมาก และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิป
เป็นอะไรอะ
เฮ้ย ตัวเพิ่งลง
ไม่ไม่ถึงเสียงมันเป็นอะไร
ตาย ตัวเพิ่งลงนะ ระวังตี้นะ ตรงนี้ ตัวหนึ่งระวังนะโซนนั้นเลยแล้วก็ซ้ายอีกตัวหนึ่ง มาก็ได้
ไม่อยากลงเมืองใหญ่เลย
เฮ้ย น็อกน็อกน็อก เฮ้ยทำไมมันขัดอย่างเงี้ย
มันมีอีกอยู่นะ
ใช่วันนี้มี
จะเข้าหรือเปล่า
เข้าได้นะเอาดิ เจ็ดไปนำเลยเพื่อนกูตามให้เพื่อน นำเลยนำเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
กด
มันกินน้ำ
เฮ้ยซ้าย บอท
ทำไมกำแพงนี้มันสูงจังวะ
อันนี้คนซ้ำ
อยู่ไหนอะ
บ้านเนี่ย
บ้านไหน เฮ้ย สวย หมดเตี้ยครับตรงไหนตรงไหนมาร์ค
อย่า อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อย่าวิ่งมาอย่า
น็อกแล้ว
ว่าไอ้ตัวเดิมหรือเปล่าวะ
ชุดสีชมพูชมพูอ่ะใช่ป่ะไอตัวที่ขี่มอเตอร์ไซค์ป่ะ
เออใช่
นี่ซ้ำ
มันเป็นไงล่ะมันเป็นไงล่ะ
มีเพื่อนอีกมันยังน็อกอยู่นะ
ก็มันมาคนเดียวหรือเปล่ามากับเพื่อนมันนั่นแหละแล้วทีนี้มันตายก่อนไม่ใช่หรอ
ใช่เหรอ ไม่รู้
อ๋ออ๋อเห็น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  อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น บอทหรือเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว คนวิ่งอย่างเงี้ยคน
หรือคนวะ
มอเตอร์ไซค์เอามอเตอร์ไซค์มันไปดิ
ยิงให้หน่อยนะยิงคมให้หน่อยนะเดี๋ยวมา
ได้ได้ได้ จัดให้ตามคำขอ มันยังอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
ยิง
น็อกแล้ว
นั่นไงแล้วจะให้ไปทำไมก็ในเมื่อก็ยิงน้องแล้วอ่ะ
<laughs> เอ้ยยังน็อกอยู่นะยังน็อกอยู่นะไม่รู้มีกี่เปล่า
อืม
ไปไปไปจอน ขึ้นรถดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สร้างวีรกรรมหน่อยนะยิงยางรถหน่อย
ไปกับหนูก็ได้
อันแน่อันแน่
อย่
ฮันแน่ฮันแน่
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิมามาดิ
เอาดิ
มาดิมาดิ ไปเก็บน้ำมันไปด้วยไปเก็บน้ำมันด้วยข้าง ใน
เฮ้ยมันยกเลิกไม่ได้
ก็ปาทิ้งไปดิ
มันยก
ก็ปาทิ้งไปดิ ปาทิ้งไป เอาทำไมปาใส่มันทำไม ไอ้เจ๊
ไม่มีกดยกเลิกอ่ะ
ครับเฮ้ย มันนึกว่าไม่มีนึกว่าหาปุ่มยกเลิกไม่เจอ กูปวดหัวว่ะกูบอกตรงๆนะ เฮ้ยเมื่อกี้
ไปแล้ว
<laughs> ชน
เพื่อนมันอยู่บ้านหรือเปล่า
ไม่อันนี้ชนตายเลยเมื่อกี้
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
คิดว่ามันน่าจะไปแล้วปะ
ที่เดิมที่เดิม
ที่เดิมใช่ไหม ตรงไหนอะ
ล้างแล้วลงล้างแล้ว
ตายน็อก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 
น็อกน็อกน็อก
มันแยกกับเพื่อนชัวร์เลย ไปรับลุงอะไปรับลุงอะเฮ้ยโอ้โหคนลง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 ไปเอารถลงไปเอารถไปไปไป คนมี
อ้าวทำไมทิ้งอย่างนี้ล่ะ นิสัยไม่ดีเลย
ไอ้เจ๊แล้วเจ๊ ไอ้เจ๊ขึ้นรถ ไอ้เจ๊ขึ้นรถดิ
ดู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 
เดินมาได้ไหมมาได้ไหมมาได้ไหม
นี่ airdrop airdrop เอาดิเอาดิ
Marked a location.
airdrop
ไม่ทันแล้วอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงคนมีเหรอข้างหน้า
มีขับรถ
อ๋อนี่ใช่มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
ผ่านมาแล้วมันน่าจะเห็น
Watch out!
มันมาเหรอ
ไม่มา
เออแล้วไม่ยิงให้มันมาทำไม
โคตรฟรีเลยเว้ย
Marked a location.
ยิงเลยคนเดียวเก็บของกัน
ไม่น็อกโอ้โห โอ้โหไม่น็อก เฮ้ยขวามา
นั่นไง
โอ้โห สวยสวยสวยมาดึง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 
เอาไม่ได้ทิ้ง
ทันไหมทันไหม
กำลังไป
เจ็ดมาเจ็ดมา
โอ้ย คุณไม่เติมเลือดเลย
มาเลยมาเลยมาเลยขึ้นมาเลย ไม่ต้องสโมกไอ้เหี้ยมันเสียเวลาเอาไอ้เจ็ด ไปดีไปดีเอากูจะเชี่ย
ให้ผมเติมเลือดก่อน
มึงดูเลือดกูดิ
จะรีบรถไปไหนวะ
ใจเย็นเย็น มานี้
Watch out!
<coughs>
เฮ้ยเออ บ้านล่างใช่ไหม
อืม แต่ยังไม่เห็นตัว อ๋อ อ๋ออย่า เออ
แอร์ดรอปหลังเลยที่คนยิงมา
เดี๋ยวดูให้แป๊บ
ฟังระเบิดอะ
กู นี่
Marked a location.
ตัวเดียวกันปะเนี่ย
พี่เดิม มีซ้ำนะ
ตกข้างล่างนี้ไม่มีเหรอ
Marked a location.
ข้างล่างมีขึ้นแล้ว
ตรงไหน สวยปะปะปะ วง จะไปส่งในวง ฉีกขวา
ระเบิดมันก็เยอะเหมือนกันนั่นแหละ ปั๊มน้ำเยอะ
ไปเยอะ
ข้างไหน
ๆดื่มน้ำเยอะ
Marked a location.
โอเค
สองตัวสองตัวด้วยสองตัวด้วย บนดับฟ้าสองตัว
ๆอยู่ไหน
นี่
Watch out!
คนฟ้าคนฟ้า อ้อมขวาได้คนหนึ่งมาตามมา
อะจะให้ตามเหรอ
ไม่ต้องตามงั้น
โอเค
ได้ยินแล้ว ข้างหน้าเลย ออปชั่นหน่อยโอเค
สองตัวด้วย รถตัว
เน็ตแน่
มันจะ
หลังกูดังอีกตัว ลบหนึ่ง
เย้
ใหญ่ตัวใหญ่ตัวนะ หลักกูดังกูดังสีเหลือง
ข้างหลังมีนะเบอร์หนึ่ง
Watch out!
มาเลยวู้ฮู้ เธอเธอได้ยินไหมเธอ
เออ
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
หืม
พูดปิดคลิปให้เราหน่อยเดี๋ยว พูดปิดคลิปให้หน่อย
เป็นควายอะไรล่ะ
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆพี่เกียจมาเซ็นเซอร์เร็วดี <laughs> เอาดีๆ
พูดอะไร
เร็วๆ เอาพูดเป็นคลิปพูดเป็นคลิปแบบ YouTube อ่ะ
พูดไม่เป็น
ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์อะไรงี้ไงลอง
ไม่
โอเค